กระโดดกันเลยค่ะ
วันหนึ่งค่ะพบกับพวกเราในรายการ
เว Korea และเราก็เดินทางมาถึงซีซั่นที่สองกันแล้ว เรากลับมาในชื่อว่า
เกาหลีที่คิดถึง เราจะพาทุกคนไปเที่ยวทิพย์
เที่ยวทิพย์
เที่ยวทิพย์
เที่ยวทิพย์ยังไง เที่ยวก็แปลทิพย์ก็แปลว่าเที่ยวปะ
เที่ยว เที่ยวทิพย์หมายความว่าไปเที่ยวแบบว่ามโนเอาอะไรอย่างนี้
เออ
เออเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงโควิดไง ก็ยังบินไป่ไหนไม่ได้
ใช อีกนานมากๆเลยกว่าเราจะได้ไปที่เกาหลี
ใช่ ถึงจะบินไปก็ต้องไปกักตัว ถามว่าอยากไปไหมอยากไปนะ แต่ไม่มีเงินกักตัว ก่อนอื่นก็คือต้องมีเงินก่อน ก็ฝากถึงสปอนเซอร์ทุกท่านนะคะ ก็เข้าได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้อาหารเครื่องครัวเข้ามาได้เลยค่ะ เข้ามาให้หมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวไหน
วันนี้เราจะไปเที่ยว เที่ยวเกาะเชจูกัน
ซึ่งมันเป็นเกาะเชจูที่ไม่มีชาเขียวและหมูดำแก
ทำไมถึงไม่มีชาเขียวแล้วหมูดำ
ฉันหัวร้อนมากฉันพูดเลย เราแบบมั่นหน้ามาก เราคิดว่าเราอ่ะจะเช่ารถขับที่เกาะเชจูเว้ย แต่ว่าไม่เคยขับรถทางด้านซ้ายเข้าใจปะเราเคยไปญี่ปุ่นโอกินาวาเขาขับรถทางขวา เราก็มีใบขับขี่สากลเราก็ขับได้แต่ว่าที่เกาหลีอ่ะเขาบอกว่าถ้าขับรถไม่เป็นอ่ะอย่าไปขับที่นั่นเว้ย เพราะเขาว่าจะบีบแตรเหมือนแบบแกไปยืมเงินแม่เขามา
จนกว่าจะหูดับเลยเงี้ย
ใช่ เราจะหูดับเลย ฉันก็กลัวไง พอมาถึงเชจูฉันก็แบบบอกวันหนึ่งว่า
อ่าฮะ
เออ ไม่เป็นไรก็ได้เดี๋ยวเราแบบซื้อรถบัสแบบทัวร์รอบ
อือหือ ไม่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 ได้ซื้อรถบัส
<laughs>
ซื้อตั๋วทุกคน
ทำไมอ่ะมีตังค์
ซื้อตั๋ว
ซื้อรถบัสเลย
ไม่ซื้อรถบัสนะซื้อตั๋วโอเค
เออซื้อตั๋วรถบัสแล้วก็แบบให้เขาพาทัวร์วิ่งรอบเชจูเอา
เออ อ่าฮะ
ความวุ่นวายมันยังไม่ได้แบบเริ่มต้นแค่ที่การขับรถของเจนะ มันเริ่มต้นตั้งแต่เราอะอยู่ที่สนามบินกิมโปเลยเว้ย
ใช่ เป็นสนามบินภายในประเทศของเกาหลี
ใช่
การจองตั๋วไม่มีอะไรผิดพลาด เราก็ออกเช้าสุดเลยเออเรากลัวไม่ทันเพราะไฟล์เรากี่โมงนะหกโมงสิบห้า
เออใช่ หกโมงสิบห้าเราจำได้ว่าเราเรียกแท็กซี่
เออ
เพราะว่าตอนนั้นน่ะรถไฟฟ้ายังไม่เปิด
อ่าใช่รถไฟฟ้าเปิดตอนตีห้าครึ่งประมาณนี้
อืมห้าครึ่งประมาณนี้
เราก็เรียกแท็กซี่ไปเลยด้วยความมั่นหน้า แต่ตอนโบกแล้วบอกเขานะว่าไปสนามบินกิมโปอ่ะคนขับแท็กซี่ก็งงๆนิดๆอะแต่ก็คือไม่ได้พูดอะไรกับเรา แต่เราก็ไม่ได้แบบสนใจอะไร
เออใช่
ไม่ได้เซียนภาษาเกาหลีอะไรเท่าไหร่อะ
ฉันมั่นไงคิดว่าฉันจะต้องไปเตรียมตัวก่อนสองชั่วโมงเพื่อขึ้นเครื่องเข้าใจใช่เรา
ใช่ เพราะว่าประเทศไทยเป็นอย่างนั้น
พอไปถึงเกิดอะไรขึ้น
ทำไมสนามบินปิดไฟอ่ะ
แก
สนามบินปิดไฟอ่ะ
จริงๆทุกคนหนึ่ง
เฮ้ยเขาย้ายที่หรือเปล่าวะแล้วก็ยืนมองคืนลุงอ่ะเขาก็ปล่อยให้เราลงตรงนั้นเลยเว้ยเราจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บลุงก็ขับไปเลยทำให้เรายืนเอ่อกันอยู่สองคนอากาศแบบ
อะไรอะไรวะ ใช่ อากาศเลขตัวเดียวลมพัดตลอดเราไม่สามารถยืนรอให้เขาเปิดได้ซึ่งเขาเขียนไว้ที่หน้าประตูว่าเขาเปิดหกโมงตรงเว้ยแล้วสักพักก็มีแท็กซี่คัน
ใช่ ขับขึ้นขับแท็กซี่ขึ้นมาครับ
ขับมาเทียบ
ลุงด้วยความที่เห็นไอ้สองตัวนี้และเอามาอีกแล้วนักท่องเที่ยวโง่ๆสองคนลุงเปิดประตูลงมาลุงถามเขาว่าลงไปข้างล่างไหมลุงชวนไปแน่เลยทุกคน
ใช่ ใช่ใช่
ลุงเหมือนรู้ว่าแม่งจะมีนักท่องเที่ยวโง่ๆอย่างพวกเราเนี่ยแหละขึ้นมา
ฉันคิดว่าลุงเจอบ่อย
ลุงเจอบ่อยแล้วก็เลยอ่ะขึ้นแท็กซี่ลุงลงมาจากสนามบินเพื่อไปแม็กมันก็ใกล้ๆทุกคนถามว่าเดินได้ไหมเดินได้แต่สภาพอากาศแบบนั้นอะเดินไม่ได้หนาวมาก
เดินไม่ได้ เออแล้วพอใกล้ๆหกโมงปุ๊บเราก็นั่งแท็กซี่นั่นแหละขึ้นไปอีกทีเราก็ได้ขึ้นแล้วเสร็จปุ๊บเราก็นั่งยาวไปถึงเจจูแป๊บเดียวเนาะแป๊บเดียวก็ถึงเจจูแล้วอะทีนี้พอไปถึงอะมันก็ไม่ง่ายอีกเว้ย
อืม ใช่ ใช่แบบเดียว ใช่ รถบัสนำเที่ยวที่เราตั้งใจว่าจะจองตั๋วนั่งรถบัสเที่ยวอ่ะคือเต็มค่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็นคือหน้าเทศกาลของเขาเที่ยวรถบัสเต็มเขาจำกัดเที่ยววิ่งกัน
ใช่ ซึ่งมันก็เป็นฝั่งที่เราอยากไปวนเพื่อดูสิ่งที่เราอยากจะไปดูในตอนต้น <laughs> เราก็เลยได้เที่ยวอีกฝั่งหนึ่งที่รถบัสมันไม่เต็มก็คือฝั่งรอบๆสนามบิน
อ่าฮะ อ่าเหมือนเราเราอยู่ฝั่งแบบในเมืองอ่ะทุกคน
เออ ใช่เพราะมันเป็นฝั่งที่คนไทยไม่ค่อยเที่ยวกันมันไม่ค่อยมีอะไรแต่เราว่าสำหรับเราสองคนอะมันโคตรดีเลยอะแล้วก็โคตรสวยเลย
อืม เพราะว่าคือเรายังไม่เคยไปด้วยแหละเออแล้วเราก็เลยแบบโอ่เคยังไหนๆก็มาแล้ว
เออใช แล้วก็รถบัสที่เราได้อะน่ารักมากมันเหมือนรถบัสในการ์ตูนอะ
อือหือ อ่าใช่ออกแนวแบบเขาเรียกว่าวินเทจเออน่ารักน่ารัก
วินเทจไม้ไม้อะไม้ไม้อะเออแล้วก็ข้างในก็สะอาดสะอ้านเนาะแต่ว่าความ
ใช่
private มันก็คืออยู่ที่ว่ามีเราสองคนเหมือนเป็นแบบหลุดไปในอีกโลกหนึ่งนั่งอยู่ในบัสสองคนเหงาๆในรูทนะคะทุกคนเขาจะให้เราเลือกว่าเราอ่ะอยากไปลงที่ไหนบ้างด้วยความที่เราเป็นคนตัวเล็กๆอะไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ที่แรกที่กูเลือกเลยก็คือตลาดก่อนเลยแล้วกันเพราะว่าหิวมากตอนนั้น
ใช่ อืม ใช่ ตลาดนี้นะคะเป็น signature เลยชื่อตลาดว่าแคจูดงมุนซากวังนะคะทุกคนก็เป็นคนพื้นที่ที่ไปจับจ่ายใช้สอยกันที่นี่
เราแนะนำนะว่าถ้าใครไปให้เลือกกินมันปูอบชีสเพราะว่ามันมีความสดขึ้นมาสดๆเลยของจากเกาะเจจูมันมีความนัวในความมันของปูแล้วก็น้ำส้มคั้นที่มีชื่อของเขาเพราะเขาว่ามีไร่ส้มที่มันเติบโตมาจากดินที่มันอุดมสมบูรณ์จริงๆอะรสชาติมันก็คือจะอร่อยสด
อืม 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 ใช่ ก็คือเด่นเรื่องส้มเลยแหละเกาะเชจูอ่ะ
เออเด่นเรื่องส้ม
อ๋อแล้วก็คืออย่าลืมกินแยมส้มเออแยมส้มของเกาหลีนะเขาชอบชอบเอาแยมส้มอะไปผสมกับน้ำอุ่นแล้วก็กินกันให้มันชุ่มคอคุณลุงคุณป้าพ่อค้าแม่ค้าเขาจะชอบชงให้เราแก้วเล็กๆเอาไว้กินเวลาเราเดินดูของพอเดินออกมาจากตลาดเราก็มารอรถเที่ยวต่อไปในการไปเที่ยวมันก็จะเป็นฝั่งเมืองเขาว่าทุกคนแต่วิวเมืองเขาสวยมากก็คือแบบสะอาดสะอ้มากๆเลย
เออแยมส้มแยมส้มก็ เออ เออ
ได้แบบว่ามีนางแบบกิตติมศักดิ์คนนึงนะคะทุกคนไปยืนให้แบบว่าแชะรูปประมาณสักเกือบสิบนาทีจนกว่ารถจะมาสะใจเจ๊เมย์เขาแหละ
ท้องฟ้ามันสวยนะจ๊ะ เราก็ต้องถ่ายรูปเมืองเป็นธรรมดา ต่อไปเว้ย มันเป็นย่านที่เราไม่คิดว่าเราจะลงจากรถบัสกัน เพราะเรารู้สึกว่ามันไม่มีอะไรน่าสนใจเว้ย
อ่า ใช่คือมันโล่งมาก มันไม่มีร้านค้า ไม่มีร้านอาหารไม่มีอะไรเลย
เออ ไม่มีแม้กระทั่งคนเดินเว้ย
ใช่
มันชื่อว่าย่านแทบดงพลาซ่านะทุกคน เป็นย่านการค้าและท่าเรือ คือเราอะตัดสินใจลงตอนนั้นเพราะเราอะเหลือที่น้อยแล้วไงในการแวะ
อืม
ก็เลยแบบอะ
อ่า
ลงไปก็ได้ แต่พอไปดูอะมันสวยมากเว้ย สวยจนแบบเราไม่ได้ผัดกันถ่ายแล้วอะเราต้องตั้งกล้องเพื่อถ่ายรูปไว้คู่กันเป็นที่ระลึกเออ
ท้องฟ้าวิวอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบภาพวาดอะไรอย่างงี้เลยนะ
ใช่ ซึ่งรูปที่เราถ่ายก็คือเท่มาก เหมือนแบบเป็นบอยแบนด์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
<laughs>
คือมันโล่งจริงๆ มันไม่มีอะไร เราก็เลยเดินเล่นไปเรื่อย แล้วก็จะไปเจอแบบสนามกีฬา
เป็นสนามกีฬาเหมือนหอประชุมอะไรในในเมืองเขาสักอย่างหนึ่งนี่แหละก็สวยมากแล้วก็แชร์แชร์รูปให้เจเมย์รูปหนึ่ง
เออ เออ ซึ่งมันคลาสสิกมากทุกคน ทุกคนดูทุกคนจะคิดถึงเรื่องรีพายหนึ่งเก้าแปดแปดเลยมันแบบมันวินเทจ มันบอกไม่ถูก
มาถึงไฮไลท์นะคะ ที่เราชอบที่สุดในทริปนี้นะคะ มันคือยงดำล็อกที่เกิดขึ้นจากแรงลมและคลื่นที่ซัดเข้ามายังโขดหินนะจ๊ะทุกคน
เขาบอกว่ามันเป็นโขดหินที่มันมีอายุกว่าแบบหมื่นปีแล้วอะมันโดนน้ำกัดเซาะจนทำให้มันเกิดรูปหัวของมังกรขึ้นมา มันก็เลยเป็นจุดถ่ายรูปทุกคนมาถึงที่นี่ในฝั่งนี้เราต้องมา ก็เลยให้วันหนึ่งยืนกลางแขนแล้วทำท่าเรียกน้ำขึ้นมาเพื่อให้น้ำแบบ
เรียกน้ำ น้ำจงมาอย่างเงี้ยทุกคน
ซัดสาดขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็พอใจแล้วที่เพื่อนทำ acting ให้เราเท่านี้ เราก็ขึ้นบัตรรถบัสต่อที่ต่อไปจากโขดหินสีดำตะกี้คือ museum ซึ่งเจ๊อะเป็นคนที่เวลาไปเที่ยวจะชอบไป museum ตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว ก็เลยแบบว้าววอนวันหนึ่งว่าฉันต้องไปที่นี่ให้ได้ ซึ่งมันก็เกิดเหตุการณ์ระทึกขวัญขึ้นอีก ถ้าเราสองคนไปก็อาจจะเกิดอาเพศหรือความพังพินาศอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ถ้าเราไปที่ไหนอะที่นั่นจะไม่ธรรมดาแน่นอนทุกคน
ใช่
เขาจะจดจำเราไปจนยันชั่ว
อีกนานแสนนาน
ใช่ museum ที่เราไปกันนะทุกคนชื่อว่า
เจจู Folk and Natural History Museum
ชื่อยาวชื่อยาวมาก
สำเนียง
คือที่ให้เจ้พูดก็คือว่าจำชื่อไม่ได้ทุกคน
สำเนียงไทยมาก
อ่ามันจะเป็น museum ออกแนว
ท้องทะเล
เออ
และประวัติความเป็นมาของเกาะเจจ
อืม
ู
ตอนแรกเราก็เดินเข้าไปซื้อตั๋ว เออ มันจะมีการซื้อตั๋วผ่านประตูเข้าไปนะ
อย่าลืมซื้อตั๋วนะคะทุกคน
น่าประมาณใช่ค่ะทุกคนอย่าลืมซื้อตั๋วนะคะน่าประมาณเอ่อสองพันวอนหรือพันวอนนะ
เออเออ
ถ้าจำไม่ผิด พอเราไปจะไปซื้อตั๋วนางบอกฟรีฟรีเข้าไปเลยอะไรเงี้ยเขาแบบต้อนให้เราเข้าไปแบบไม่ต้องเสียตังค์เราก็หันหน้ามามองกันเออเออเฮ้ยแต่เราเป็นคนต่างชาตินะเราไม่ได้คนเกาหลีนะเขาเข้าใจผิดหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยฟรีก็ฟรีก็เดินกันเข้าไปนะทุกคนเราก็เดินเที่ยวกันอย่างสบายใจ
เออใช่ใช่ มันนามา
เดินไปสิบนาทีสักพักเจ้าหน้าที่วิ่งมาชาร์จตัวเราทุกคนวิ่งกันมาสามคน
สามสามคนทุกคนนะตื่นมาก
น้าตื่นวิ่งเข้ามาแบบตาเหลือกม มากเลยเราของบอกเฮ้ยเราไปทำอะไรกันผิดหรือเปล่าเราก็ถ่ายรูปกันแบบปกตินี่ว่าตรงไหนแบบเขาขึ้นว่าห้ามถ่ายรูปเราก็ไม่ได้ถ่ายนะ
เออใช่
เขาห้ามจับเราก็ไม่จับอะไรเงี้ยแล้วเขาถามว่ามีตั๋วไหมมี ticket ไหมเราก็แบบไม่มีไม่มี ticket อ่ะ
ไม่มี
เพราะว่าเขาไม่ให้ซื้อ ticket นี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
เออฟรีอ่ะฟรีอ่ะ
ตอนนั้นแบบจะร้องไห้แล้วก็บอกว่าฟรีฟรีเขาให้เข้าฟรีข้างหน้าอะไรเงี้ยปรากฏว่าเจ้าหน้าที่อ่ะก็คือบอกว่าโอเคก็คือแบบว่า you ไม่ต้องจ่ายนะวันนี้มันคือเทศกาลของเกาหลีเข้าฟรีทุกคนไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือว่าคนเกาหลีก็ตามก็คือบอกว่าโอเคแล้วที่ you ไม่ได้จ่ายตังค์ถ้าเราจ่ายตังค์อ่ะเขาก็จะเอาเงินมาคืนให้เออเขาก็เลยขอดูตั๋วเราแต่ตอนนั้นนะฉันตกใจช็อกไปแล้วฉันคิดว่าเฮ้ยกูไม่ได้จ่ายตังค์
อืม เออ
เราโดนชาร์จแล้วอะไรอย่างงี้พอเสร็จจาก museum นะทุกคนเราก็มายืนรอรถบัสกันเนาะจุดต่อไปที่วันหนึ่งอยากจะไปคือตลาดอันนี้จะเป็นเหมือนตลาดออกแนวชนบทอ่ะ
ใช่น่าจะมีแต่คนเกาหลีด้วย
เออ ก็ก่อนขึ้นรถนะก็ปวดฉี่แต่ว่ารถมาพอดีก็แบบอ๋อไม่เป็นไรค่ะขึ้นไปเลย
ซึ่งเราไม่รู้เว้ยว่ามันเป็นรูทที่ไกลมากอ่ะ
ทุกที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะจะได้ลงแล้วใช่ปะเออ
เออ เออ เออแต่อันนี้มันเหมือนมันไกลมากเว้ยนางก็ปวดฉี่เว้ย
ด้วยด้วยความที่เต้ก็ปลอบใจวันหนึ่งว่าพี่แกเดี๋ยวก็ถึงแล้ววันหนึ่งก็แบบเออเดี๋ยวคงถึงแล้วแหละไอเราก็แบบไว้ใจไงก็นั่งไปสักพักคือวันหนึ่งอ่ะตอนนั้นไม่ไหวแล้วอ่ะน้ำตาไหลแล้วตอนนั้นอ่ะเต้ก็เลยเดินไปถามไกด์ให้เนี่ยตลาดเนี้ยอีกไกลไหมเขาบอกว่าตลาดเนี้ยอีกไกลค่ะ เขาไม่ได้แวะไหนให้แล้วเพราะตรงนี้มันจะเป็นแบบรูทยาวแล้ว
ไกลอ่ะประมาณเกือบชั่วโมงเลยอ่ะ
พอถึงตลาดนะวันหนึ่งอ่ะไม่สนใจใครแล้วคือวิ่งลงไปก่อนกูจะวิ่งให้ถึงตลาดให้ได้เร็วที่สุดปรากฏว่ารถอ่ะไม่ได้จอดที่ตลาดรถก็คือบอกว่าทางข้างหน้ารถมันติดเขาก็เลยบอกจอดให้ลงอีกมุมนึงเขาบอกว่าเข้าตลาดไม่ได้
ต้องเดินไปอีกเว้ยเป็นเป็นกิโลอ่ะกว่าจะถึงอ่ะ
ใช่ พอลงมาปุ๊บไกด์บอกว่าเนี่ยผู้หญิงคนข้างหน้าเขาก็ไปตลาดเดินตามเขาไปเลยเราก็แบบว่าโอเคก็เดินตามผู้หญิงคนนั้นอะไปเลยทุกคนในขณะที่วันหนึ่งอะวิ่งตอนนั้นอะ speed แล้วแหละตามหลังผู้หญิงคนนั้นอะวิ่งแบบไม่คิดชีวิตอะเอ๊ะข้างๆเรามันเหมือนทางเข้าตลาดปะวะอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเราก็ไม่ได้สนใจผู้หญิงคนนั้นเขาเดินเลยไปไงเดินเลยทางเข้าไปเราก็คิดว่าเออมันคงไม่ใช่หรอกมั้งมันคงเป็นอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เดินตามผู้หญิงคนนั้นไปสักพักวันหนึ่งอะคือไม่ไหวแล้วตอนนั้นอะแบบขนหัวลุกขนหัวลุกไปแล้ววันนั้นวันหนึ่งแบบกูไม่รู้แหละถามแม่งเลยสะกิดผู้หญิงคนนั้นเลยคนเกาหลีก็ถามว่าเนี่ยจะไปตลาดใช่ไหมเราก็จะไปเหมือนกันก็เลยถามเขาว่าตลาดอยู่ไหนผู้หญิงคนนั้นเขาหันมาเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตลาดอยู่ไหนแต่เขาจะไปตลาดคือตอนนั้นก็คือแบบหันมาไม่ไม่เอาแล้วอ่ะจะร้องไห้อ่ะบอก
เออ ไม่เว้ยแล้วเจ๊อะสายตาเจ๊อะมันเป็นแยกพอดีตรงนั้นสายตาเจ๊ก็เห็น
ไม่ไหวแล้ว
จี ยี่สิบห้า เจ๊ก็คิดว่าใน จี ยี่สิบห้า ต้องมีเจ๊ก็วิ่งไป จี ยี่สิบห้า เลยแล้วถามเขาว่าห้องน้ำอยู่ไหนเขาก็ชี้ไปแล้วมันก็มีจริงๆทุกคนซึ่งมันเป็นห้องน้ำที่ใหญ่มากวันหนึ่งเขาไปฉี่เสร็จออกมาเจอตลาดอยู่ข้างหน้าซุปเปอร์ก็ล่วงเวลามาถึงตอนเย็นเราก็บอกว่าเพื่อนเราไปห หากินหมูดำหนึ่งตัวกัน เราไปนั่งรถบัสออกมา
เป็นเป็นช่วงเวลาที่วันหนึ่งแบบว่ารอคอยมาก
ใช่ ซึ่งเรื่องหมูดำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบเศร้ามาก
เราก็ไปเดินหาร้านหมูดำกันเชจูก็คือมีร้านหมูดำเยอะมากเออเราก็เลยเลือกร้านที่ไม่ค่อยมีคน
ใช่ใช่เยอะเออ
เพราะว่าเราก็แบบไม่อยากรอคิวเดี๋ยวเราจะขึ้นเครื่องไม่ทัน แต่ต้องบอกทุกคนไว้ก่อนว่าเราอะตั้งใจจะกลับมากินที่
หนังหมู
หนังหมูย่างที่โซล
ตามรอยซีรีส์เรื่องคิมบกจู
กิมบกจู
แต่เราอยากจะลองหมูดำก่อน
เออ ใช่จะลองหมูดำแค่แบบนิดๆหน่อยๆเราก็เดินกันเข้าไปเว้ยทุกคน ไม่มีใครเลย มีแต่ป้ากับคุณลุงเป็นเจ้าของร้านสองคนเขาก็ต้อนรับเราอย่างดีเลยนะ เราก็เลยบอกเขาว่าเราอยากจะกินหมูดำเขาก็เอาเมนูมาให้ดูเว้ยทุกคน แล้วก็บอกว่าเซตหมูดำเซตที่ถูกที่สุดเลยอ่ะก็คือสามพัน
สามพันบาท
สามพัน สามพันไม่ได้เป็นตัวทุกคนสามพันได้เป็นชิ้นนะจ๊ะ
เออ เป็นชิ้นแบบเป็นจานๆมาแค่นั้น
จ้ะ ใช่
แล้วพอเราเห็นราคาเว้ย หน้าเราก็เหมือนถอดสีอะ
หน้าเราก็เหมือนแบบ
มันหน้าคนจ่อยอะเข้าใจปะ
ออมสามพันชิ้นเดียวออมออม
ออม อาจุมม่าก็แบบจับไหล่วันหนึ่งเว้ย แล้วจุมม่าก็ถามว่า
คุณอบซอกคือไม่มีตังค์หรอ ไม่มีตังค์กันหรอ
แล้วเราก็บอกว่าขนมซอ
เราอ่านว่าขนมซอ แล้วก็บอกกับจุมาว่าไม่มีตังค์เว้ยทุกคนแล้วจุมาบอกว่าเดี๋ยวเขาเอาข้าวเปล่ากับซุปกิมจิมาให้เขากำลังกินข้าวกันกันอยู่เออถ้าไม่ไม่มีตังค์อ่ะไม่เป็นไรเขาก็ชวนให้เรากินข้าวเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ ใช่ จุมน่ารักมากอะแบบมีน้ำใจกับกับนักท่องเที่ยวแบบโง่ๆแบบเราสองคนมากอะ
ใช่รักมาก นักเที่ยวจนๆที่ไม่มีตังค์มาเที่ยวเราก็แบบขอบคุณค่ะแต่ก็คือเออไม่เป็นไรค่ะเออก็เลยเดินออกมา
จนๆด้วย เออใช่ เราก็เลยปลอบใจเพื่อนโดยการพาเพื่อนเข้าจีนยี่ห้าแล้วก็กินมันย่างหนึ่งหัว เป็นว่าเราอะจบทริปของเชจูที่นี่
ใช่
ซึ่งเป็นทริปที่เฮ้ยเราชอบมากนะ เราได้เห็นเชจูในฝั่งที่ไม่ค่อยมีใครรีวิว แล้วก็ไม่ค่อยมีใครมาเที่ยว
อืม
ก็สนุกดี คิดว่าอยากกลับไปอีก
แต่แต่กลับไปอีกก็คืออยากจะไปกินหมูดำให้ได้
ต้องเป็นเกาะเชจูที่มีหมูดำและชาเขียวแล้ว
ใช่อยากจะเห็นมุมนั้นบ้าง
เออ วันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน ขอพลังติ่งจงสถิตกับทุกท่านค่ะ
ขอพลังติ่งจงสถิต บ๊ายบายอันยอง
ยอง
Everything I need is on the ground. On the ground.